สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการโต๊ะข่าวท้องถิ่น ทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ค่ะวันเสาร์ที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กับดิฉันธาริกาแก้วขาวค่ะ ไปดูที่ข่าวเด่นที่น่าสนใจของวันนี้ค่ะ เทศบาลเมืองวารินชำราบจัดโครงการรณรงค์รักษาความสะอาดเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหามหาราชินี ทางด้านเทศบาลตำบลแสนสุขค่ะได้ร่วมร่วมวางพานพุ่ม ดอกมะลิเฉลิมพระเกียรติและลงนามถวายพระพรต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะนำร่องดำเนินงานโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดีเพื่อจัดทำฐานข้อมูลประชาชนกลุ่มเสี่ยงในการติดตามผลการตรวจสุขภาพตลอดชีวิตค่ะ ทั้งหมดนี้สามารถติดตามรายละเอียดในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้ค่ะ ไปเริ่มที่ข่าวแรกที่น่าสนใจของวันนี้ค่ะ เทศบาลเมืองวารินชำราบค่ะได้จัดโครงการรณรงค์รักษาความสะอาดเทิดพระเกียรติ สิบสอง สิงหามหาราชินี เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามทุ่งคำน้ำแซบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกรวยถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ และเปิดโครงการรณรงค์รักษาความสะอาดเทิดพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งสนับสนุนโครงการคลองสวยน้ำใสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเพื่อถวายเป็นราชสักการะ และเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สำหรับกิจกรรมประกอบด้วยการมอบพันธุ์ต้นยางนาไปปลูกในที่สาธารณะ และการรณรงค์ใช้น้ำมันไบโอดีเซล ที่ผลิตจากน้ำมันที่เหลือใช้ การร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเฉลิมพระเกียรติจำนวน สองหมื่น ตัวที่อ่างเก็บน้ำเศรษฐเสนี และการปลูกต้นไม้จำนวน สองพัน ต้น รอบบริเวณสวนสาธารณะในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ และตามสถานศึกษา นอกจากนี้เทศบาลเมืองวารินชำราบยังได้ร่วมกับกลุ่มพลังมวลชน นักเรียนนักศึกษา คณะครูอาจารย์ หน่วยงานราชการในสังกัดอุบลราชธานี มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง กรมทหารราบที่ หก และกองทัพทหาร ปืนใหญ่ที่ หก รณรงค์ทำความสะอาด ปัดกวาดเก็บเศษขยะมูลฝอย ถากถางหญ้าตัดแต่งกิ่งไม้ตามถนนสายหลัก และที่สาธารณะต่างๆ ภายในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบ ตามวัดวาอาราม และสวนเฉลิมพระเกียรติ หอชมวิวเมืองวารินชำราบ รวมทั้งจัดกิจกรรมการคัดแยกขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ การลดปริมาณขยะ และการจัดทำผ้าป่าขยะรีไซเคิล รวมพลังเทิดพระเกียรติ พร้อมมอบพันธุ์ต้นยางนานำไปปลูกในชุมชน และถังดักจับไขมันให้กับตัวแทนชุมชนด้วย ข้าราชการพ่อค้าประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกิจกรรมโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบเอ็ด พรรษามหาราชินีค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบเอ็ด พรรษามหาราชินี จังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยมีส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดอุบลราชธานีได้จัดทำโครงการพิธีเปิดโครงการประชาอาสาปลูกป่า แปดร้อย ล้านกล้า แปดสิบเอ็ด พรรษามหาราชินี เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ณที่สาธารณประโยชน์บ้านสร้างหมากแข้งหมู่ที่เจ็ด ตำบลปะอาว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ ห้าสิบ ไร่ กล้าไม้ หนึ่งหมื่น ต้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อน้อมนำแนวพระราชพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมาเป็นแนวทางในการฟื้นฟูป่าและระบบนิเวศแหล่งน้ำเพื่อฟื้นฟูพื้นที่ป่าให้กลับคืนสู่ความสมบูรณ์และเกิดความสมดุลของระบบนิเวศที่เป็นแหล่งสำคัญในการดูดซับน้ำชะลอน้ำลดความรุนแรงการไหลของน้ำ รวมทั้งช่วยเกาะยึดและปกคลุมพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อปัญหาภัยพิบัติจากดินถล่มหรือการกัดเซาะชายฝั่งซึ่งจะส่งผลต่อการป้องกันบรรเทาและลดความเสียหายที่เกิดจากอุทกภัยและภัยแล้งตลอดจนการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมและสร้างจิตสำนึกให้ทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคประชาสังคมเอกชนชุมชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูและเสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันเป็นการเสริมสร้างคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างยั่งยืนตลอดไป มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีค่ะและภาคีเครือข่ายร่วมกันจัดเวทีสาธารณะการจัดการตนเองของคนอุบลราชธานีในกรณีสิ่งแวดล้อมของเมืองค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดเวทีสาธารณะ การจัดการตนเองของคนอุบลราชธานี ในกรณีสิ่งแวดล้อมของเมือง ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบ ที่ห้องประชุมบุษยรัตน์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ศูนย์พัฒนาการเมืองภาคพลเมืองสถาบันพระปกเกล้าจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีโครงการสะพานเสริมสร้างประชาธิปไตยสื่อสร้างสุขและสภาเครือข่ายพลเมืองอุบลราชธานีจัดทำโครงการเวทีสาธารณะการจัดการตนเองของคนอุบลราชธานีในกรณีสิ่งแวดล้อมของเมืองในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบเพื่อเพื่อให้เกิดเวทีสาธารณะในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสร้างความเข้าใจในประเด็นที่มีผลกระทบต่อประชาชนในจังหวัดอุบลราชธานีทั้งยังเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขยายแนวคิดการสร้างความเข้าใจต่อประเด็นการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องน้ำการใช้ที่ดินและผังเมืองเพื่อนำความคิดเห็นและระดมสมองตามโครงการสำหรับโครงการเวทีสาธารณะในครั้งนี้มีประเด็นสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรสิ่งแวดล้อมทั้งเรื่องการใช้ประโยชน์จากที่ดินผังเมืองรวมของจังหวัดในปัจจุบันและแหล่งน้ำที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีในเขตอำเภอเมืองและอำเภอวารินชำราบคือลำมูลน้อย ซึ่งเป็นแหล่งน้ำหลักที่ใช้ในการผลิตประปาหล่อเลี้ยงชุมชนมีสภาพเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมดังกล่าวอาจก่อให้เกิดผลกระทบชุมชนที่มีความซับซ้อนของปัญหาแตกต่างกัน จังหวัดอุบลราชธานีนำร่องดำเนินโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดีเพื่อจะทำฐานข้อมูลประชาชนกลุ่มเสี่ยงในการติดตามผลการตรวจสุขภาพตลอดชีวิตค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบนาฬิกา ที่ศาลาประชาวาริน อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายแพทย์ทวีเกียรติบุญยไพศาลเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตบริการที่ สิบ เป็นประธานเปิดโครงการตรวจคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดี กับมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีสัญจรครั้งที่หนึ่ง เพื่อทำการตรวจคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดี จัดทำหลักฐานข้อมูลประชาชนกลุ่มเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งตับและท่อน้ำดี เพื่อติดตามให้การดูแลไปตลอดชีวิต ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเกิดความตระหนักเกี่ยวกับภัยของโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดี ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ประกอบไปด้วยการแสดงนิทรรศการการให้ความรู้ การตรวจคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดีด้วยเครื่องอัลตราซาวด์โดยดำเนินงานในพื้นที่อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดนำร่อง จากนั้นจะขยายไปยังจังหวัดต่างๆในภาคอีสานต่อไป นายแพทย์ทวีเกียรติบุญยไพศาลเจริญ ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขเขตบริการที่ สิบ กล่าวว่า โครงการตรวจคัดกรองมะเร็งตับและท่อน้ำดี กับมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีสัญจร เป็นกิจกรรมที่อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์กำจัดพยาธิใบไม้ตับ ลดมะเร็งท่อน้ำดีวาระคนอีสาน เป็นนโยบายในการดำเนินงานที่สำคัญ อันจะนำไปสู่การดำเนินงานเพื่อลดการสูญเสียจากโรคมะเร็งตับและท่อน้ำดี ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ มีอัตราตายที่สูงโดยเฉพาะในภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งการค้นพบมะเร็งตับและท่อน้ำดีในระยะเริ่มแรก และได้รับการรักษาที่รวดเร็ว จะทำให้มีโอกาสรักษาโรคให้หายขาดได้ ซึ่งมูลนิธิมะเร็งท่อน้ำดีก่อตั้งโดยทีมแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่ทำงานด้านการรักษาและวิจัยโรคมะเร็งท่อน้ำดี ได้ก่อตั้งมาเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ในการรักษาอย่างต่อเนื่อง รวมทั้งช่วยกลุ่มเสี่ยงให้มีโอกาสในการตรวจคัดกรองหรือเฝ้าระวังติดตามการเกิดโรค อันจะนำไปสู่การลดอัตราป่วย ช่วยให้ประชาชนที่มีพยาธิที่จะนำไปสู่การเสียชีวิตได้ เทศบาลตำบลแสนสุขค่ะได้ร่วมวางพานพุ่มดอกมะลิ เฉลิมพระเกียรติและลงนามถวายพระพร ต่อหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์ พระนางเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ที่หอประชุมโรงเรียนเทศบาลตำบลแสนสุข อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี นายทรงกรดไกลกังวาน นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุข พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล กลุ่มพลังมวลชน ผู้นำท้องถิ่นและประชาชน ร่วมวางผ่านพุ่มดอกมะลิเฉลิมพระเกียรติ และลงนามถวายพระพรต่อหน้าพระบรมบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุข นำกล่าวคำถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ อันเป็นที่รักยิ่งของปวงประชาชาวไทยทุกคน และได้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรแม่ดีเด่นของเทศบาลตำบลแสนสุขในสาขาต่างๆจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนต่อจากนั้นนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแสนสุขได้มอบเงินสนับสนุนกลุ่มพัฒนาชุมชนกลุ่มต่างๆ เช่นกลุ่มแอโรบิก กลุ่มส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนและกองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมในการดำเนินงานป้องกันและควบคุมโรคไข้เลือดออก พร้อมกับมอบพันธุ์ปลาแก่ผู้ใหญ่บ้าน เพื่อนำไปปล่อยในหนองน้ำของชุมชน พร้อมด้วยกล้าต้นไม้ไปปลูกในพื้นที่สาธารณะของชุมชน เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระ สิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ทั้งนี้เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษามหาราชินีตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคมของทุกปี เป็นวันแม่แห่งชาติ ภาครัฐ พ่อค้าประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างน้อมใจถวายพระพรแด่องค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มีกิจกรรมหลากหลายดังที่กล่าวมา เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี ความรักความสามัคคี และรำลึกถึงพระคุณของคุณแม่ ซึ่งให้กำเนิดมาเปรียบเหมือนเปรียบลูกเหมือนแก้วตาดวงใจของคุณแม่ ไม่เคยหวังอะไรจากลูก นอกจากให้ลูกได้มีความสุขกายสบายใจ มีการศึกษาดี มีความเจริญก้าวหน้า มีชีวิตที่ดีเท่านี้ก็เพียงพอ โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ ได้จัดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ส่งเสริมให้นักเรียนได้มีจิตสำนึกในพระคุณของแม่ค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกา ที่ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมปทุมรัฐ นายอภัยบุญสาม ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ซึ่งเป็นกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ ของโครงการจัดการเรียนการสอนหลักสูตร กระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ เพื่อเป็นการสร้างความรักความผูกพันระหว่างแม่ลูก พร้อมทั้งเสริมสร้างให้บุคลากรในสถานศึกษาและชุมชน ผู้ปกครองนักเรียนมีความรักใคร่สมัครสมานสามัคคี ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากนักเรียนข้าราชการครูบุคลากรทางการศึกษา และความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน วันแม่แห่งชาติถือเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่ง เป็นวันที่คนไทยทุกคนรู้กันดีว่า ตรงกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และถือเป็นวันแม่แห่งชาติของประเทศไทย ที่ทุกคนให้ความสำคัญ ซึ่งนับตั้งแต่วันแม่แห่งชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา มีการตั้งคำขวัญประจำวันแม่แห่งชาติ เพื่อให้ลูกๆทุกคนได้แสดงความกตัญญูกตเวทิตาต่อมารดา และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง ที่วันแม่แห่งชาติตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นมา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ได้โปรดเกล้าพระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ แก่สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ เพื่อนำไปเผยแพร่เทิดพระคุณแม่ทั่วประเทศ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่ออัญเชิญลงหนังสือวันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ความว่า คำโบราณว่าดูนางดูอย่างแม่ คือคำแปลว่าแม่ดีมีลูกเด่น จะชายหญิงรู้ชั่วดีมีกฎเกณฑ์ เพราะจัดเจนแบบอย่างในทางดี เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญชวนร่วมปลูกต้นยางนาเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคมมหาราชินีค่ะ วันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญ นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีเปิดเผยว่า ด้วยเทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี จัดโครงการปลูกยางนาประชาอาสา แปดร้อย ล้านกล้า เพื่อล้นเกล้าเฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และเพื่อน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ มาเป็นกรอบแนวทางในการฟื้นฟูป่า และระบบนิเวศต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ และการรณรงค์ส่งเสริมอนุรักษ์ต้นไม้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้นยางนาเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี เทศบาลนครอุบลราชธานีจึงได้จัดโครงการปลูกยางนาประชาอาสา แปดร้อย ล้านกล้าเพื่อล้นเกล้า เฉลิมพระเกียรติ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ขึ้น โดยเชิญชวนส่วนราชการ หน่วยงานภาครัฐ เอกชน กลุ่มพลังมวลชนทุกหมู่เหล่า นักเรียนนักศึกษา ประชาชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยการร่วมปลูกสวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นต้นยางนา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา เจ็ดนาฬิกา บริเวณสวนสาธารณะห้วยม่วง ถนนแจ้งสนิท อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี และเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ สวนสาธารณะหนองบัว ในการนี้เทศบาลนครอุบลราชธานีจึงขอเชิญชวนประชาชน กลุ่มพลังมวลชน ร่วมกิจกรรมตามโครงการดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกัน เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีและโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ขอเชิญชวนบริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถค่ะ สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และร่วมการเตรียมออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิต เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสวโรกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบเอ็ด พรรษา และเพื่อจัดเตรียมโลหิตไว้สำหรับยามฉุกเฉิน กรณีผู้ป่วยหรือผู้ประสบอุบัติเหตุ รวมทั้งเพื่อเป็นการทำความดีเพื่อเฉลิมพระเกียรติ และการบริจาคโลหิตเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ถือเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ ซึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทางสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานี และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้กำหนดการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ กลุ่มงานธนาคารเลือด และเวชศาสตร์บริการโลหิตชั้นสอง อาคารหม่อมเจียงคำ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป ดังนั้นจึงขอเชิญชวนผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่านได้ร่วมกันบริจาคโลหิตในวันและเวลาดังกล่าว บรรดาลูกๆค่ะได้หันมาซื้อต้นดอกมะลิไปมอบให้แม่แทนพวงมาลัยดอกมะลิที่มีราคาสูงขึ้นค่ะ วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แม่ค้าจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับที่ตลาดวัดแจ้ง เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าในปีนี้ราคาดอกมะลิมีราคาแพงขึ้นมาก ราคาประมาณกิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท ส่งผลให้พวงมาลัยมีราคาเพิ่มขึ้นตามไปด้วย บรรดาลูกๆบางรายได้หันมาซื้อต้นดอกมะลิไปมอบให้แม่แทน ซึ่งในช่วงวันแม่จะมีคนมาซื้อต้นดอกมะลิคึกคักพอสมควร โดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาต่างพากันเลือกซื้อดอกมะลิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เพื่อนำไปกราบไหว้มั่นกราบไหว้มารดา แสดงออกถึงความผูกพันและระลึกถึงบุญคุณแม่ สำหรับราคาของต้นมะลิจะอยู่ที่ต้นละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท โดยลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อต้นดอกมะลิไปไหว้แม่ ให้เหตุผลว่าการซื้อมะลิแบบเป็นต้น เมื่อนำไปให้แม่ก็จะสามารถนำไปปลูกในบริเวณบ้าน ให้เจริญเติบโตออกดอกเพิ่มความสวยงามได้ ซึ่งถือว่าเป็นประโยชน์มากกว่าการซื้อพวงมาลัย นอกจากนี้ต้นมะลิเมื่อนำไปปลูกไว้ ก็จะเปรียบเสมือนตัวแทนของลูก ที่ไว้ให้แม่หายคิดถึงยามที่ห่างไกลกัน อีกทั้งยังช่วยลดภาวะโลกร้อน และช่วยรักษาธรรมชาติอีกทางหนึ่งด้วย ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดหนองบัว อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาเนื้อหมู เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ราคาไก่สด ไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ แปดสิบ บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละ หนึ่งร้อย บาท ราคาผักสด ผักคะน้าราคากิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ สี่สิบ บาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ไปติดตามพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไป ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ยโสธร อุบลราชธานี และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุดประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดประมาณ ยี่สิบ เก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองเกือบทั่วไปประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีค่ะ ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจจากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดโครงการกองทุนตั้งตัวได้ สร้างนักธุรกิจใหม่ สร้างเศรษฐกิจชาติ เพื่อพัฒนานักธุรกิจหรือผู้ประกอบการขนาดเล็กรุ่นใหม่ และสร้างโอกาสสร้างรายได้ ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือขอรับใบสมัครได้ที่ หน่วยบ่มเพาะวิสาหกิจ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด สาม หก สอง สาม หก หรือ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า ห้า สาม ห้า เจ็ด และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อ หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ จังหวัดอุบลราชธานีโดยภาคีเครือข่ายภาคเอกชน และหน่วยงานภาครัฐ ขอเชิญเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือและการเรียนรู้อุบลราชธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ ห้า ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ตึกสุนีทาวเวอร์ มีกิจกรรมที่น่าสนใจประกอบด้วย นิทรรศการและกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการแข่งขันและการประกวดทางวิชาการ การแสดงบนเวที รวมทั้งการออกร้านจำหน่ายหนังสือ เหล่ากาชาดจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้ร่วมกันเตรียมออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิต เพื่อจัดเตรียมโลหิตไว้สำหรับยามฉุกเฉิน กรณีผู้ป่วยหรือผู้ประสบอุบัติเหตุ ซึ่งในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้กำหนดการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ กลุ่มงานธนาคารเลือด และเวชศาสตร์บริการโลหิตชั้นสอง อาคารหม่อมเจียงคำ โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไป จึงขอเชิญชวนผู้มีจิตอันเป็นกุศลทุกท่าน ได้ร่วมกันบริจาคโลหิต ในวันและเวลาดังกล่าว เทศบาลนครอุบลราชธานีกำหนดจัดกิจกรรมถนนคนเดิน ครั้งที่สอง ทุกวันศุกร์ เสาร์และอาทิตย์ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา ในระหว่างวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บริเวณถนนราชบุตรและถนนเลียบแม่น้ำมูล โดยมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง สินค้าทำมือของที่ระลึก สินค้าหลากหลายประเภท พร้อมการออกร้านจำหน่ายอาหารอร่อยถูกหลักอนามัย เทศบาลนครอุบลราชธานี จึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยว ร่วมกิจกรรมถนนคนเดินได้ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์
ท้ายข่าววันนี้ค่ะ ขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดา และก่อนออกจากบ้านวันนี้ค่ะ อย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจร บนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม รวมไปถึงคุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก สแลช อาร์ ที วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นข่าวท้องถิ่นจากทางราชธานีเคเบิลทีวี วันนี้ดิฉันธาริกาแก้วขาวต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ